Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบไหม
บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ข่าวดีมีให้ดู การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมสานความสัมพันธ์ สี่สิบหก ปีไทยจีน จัดเทศกาลตรุษจีนในรูปแบบ New Normal ซึ่งงานแถลงข่าวได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายหยางซิน อุปทูตรักษาการเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย ร่วมเป็นประธานในพิธี พร้อมกล่าวสารอวยพรเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท นางฉางยู่เหมิงที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรม สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธี ณ อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ตอกย้ำความสัมพันธ์ มิตรไมตรีอันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศที่มีมาอย่างยืนยาวซึ่งแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เกิดขึ้น ทำให้ประชาชนของทั้งสองประเทศไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างปกติ แต่ในทางกลับกันเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นถึงความรักความเอื้ออาทร และความปรารถนาดีต่อกันของพี่น้องชาวไทยและชาวจีน ดังคำกล่าวที่ว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน นอกจากนี้ในงานยังได้เผยแพร่วิดีโออวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี
พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หรือสมเด็จธงชัย
ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญ
และนายหูเหอผิง
女士们、
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีน
先生们、朋友们，岁序更新，春回。
ขณะที่กิจกรรมไฟประดับตกแต่งเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ณ ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษา ถนนเยาวราช เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร อันเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลตรุษจีนในประเทศไทยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดการตกแต่งประดับไฟฟ้า เส้นทางตั้งแต่มูลนิธิเทียนฟ้าถึงแยกเฉลิมบุรี ระยะทาง สองร้อย เมตร เพื่อสร้างบรรยากาศ แต่งเติมสีสันแห่งการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนในย่านเยาวราช ซึ่งถือเป็นย่านชุมชนวัฒนธรรมไทยจีน ภายใต้แนวคิด เฉลิมฉลองวันตรุษจีนต้อนรับปีวัวทอง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมการตกแต่งประดับไฟในเทศกาลตรุษจีนได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา นอกจากนี้ ททท.ยังได้ฝากประชาสัมพันธ์งานเทศกาลตรุษจีนบ้านดอนสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะจัดระหว่างวันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณริมเขื่อนสะพานนฤทธิ์ ถนนคนเดินบ้านดอน และตลาดสะพานโค้งร้อยปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็เป็น อีกปีหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตถึง สี่สิบหก ปี ระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนตรงนี้นะฮะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ดีมา ตลอดนะครับ ซึ่ง คนไทยกับคนจีนก็เปรียบเสมือนเป็นพี่น้องเดียวกัน อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นอีกวาระหนึ่งของการเฉลิมฉลองในวันตรุษจีนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตัวผมเอง ก็ต้องขอขอบคุณท่าน หยางซิน ซึ่งเป็น อุปทูตประจำประเทศไทยที่ให้เกียรติมาร่วม เปิดการเฉลิมฉลองตรุษจีนในปี สองห้าหกสี่
Hotline Thailand.